สวัสดีครับนิว yellowhead นะครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่ในงาน Halloween Horror Night ครั้งที่ สิบเอ็ด ของ Universal Singapore ครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ผ่านตัวตรวจกระเป๋าแล้วก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับ รอบนี้เนี่ยพิเศษหน่อยนึงคือเขาให้ตัวที่เป็นเหมือนกำไลไฟด้วยนะฮะ อย่างนี้
Wristband
เป็น wristband ที่ มีคำว่า Halloween Horror Night นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยไม่มีนะ แต่ปีนี้มีนะครับ นี่เป็นอย่างนี้มาให้ด้วย เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง ก็วันนี้ที่เรามาเนี่ยมันเป็นวันแรกเลยที่เขาจัดงานนะฮะ ก็คนเยอะมากมากจริงๆโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะฮะว่าเป็นยังไง แต่ตอนนี้เนี่ยที่เท่าที่ดูตอนนี้นะ เดี๋ยวหันกล้องไปให้ดูคืออ่าเขาจะ standby รอเปิดงานก่อนแล้วก็ค่อยปล่อยให้คนเนี่ยค่อยๆทยอยเข้าไปเล่นนะฮะประมาณนี้แหละมาเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันไป เดินเข้าได้ปะ โคตรตืดบอกเลยโคตรตืด จะเป็นตารางการโชว์ของตัว live show นะครับผม ก็มีตามนี้นะฮะมีสามรอบครับเดี๋ยวอันนี้เขาจะโชว์ที่ตรงนี้นะฮะตามรอบเวลานี้เลยนะครับผมนี่ สองทุ่มยี่สิบสองก็ น่าจะได้ทันโชว์รอบแรกพอดีนะฮะ ก็สรุปว่าตอนนี้เรามานั่งรอดูโชว์กันก่อนนะฮะเพราะว่าตัว All of Us Are Dead เนี่ยรอนานมากนะฮะเดี๋ยวเราจะเก็บไว้เล่นเป็นบ้านสุดท้ายเลยละกันนะฮะก็ให้เขาเล่นกันให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บปิดท้ายนะฮะตอนนี้รอดูโชว์ก่อนเป็นโชว์ของอ่า The Hacker นะฮะ เมื่อกี้ดูโชว์จบแล้วก็เป็นโชว์ The Hacker Game Over ก็เหมือนเป็นอารมณ์แบบ เอ ไอ ยึดครองโลก แล้วก็เอาคนมาจับบังคับเล่นเกม แล้วก็ทรมานเล่นไม่ผ่านก็ตายอะไรประมาณนั้นนะ อันนี้ไม่ได้น่ากลัวอันนี้ดูแบบไซไฟดีนะฮะ โอเคเลย นะ ไม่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  โอ้ ว้าว ว้าว ต้องอยู่ที่มืดๆอ่ะมันไม่ค่อยเห็นตัว เฮ้ยเฮีย โอ้ยของขึ้นของขึ้นของขึ้น อืม โอ้ อ๋อ มันเป็น feel เหมือนเป็นตลาดป่ะ ว้าวว้าว โอ้ว้าว โอ้ โอ้ว้าว โอ้ เมื่อกี้ก็เป็น scare zone โซนสุดท้ายนะฮะเป็นอารมณ์เหมือนกับ เป็นเหมือนหมู่บ้านเป็นตลาดของแบบพวก เอ่อผีโจรสลัดอะไรประมาณนั้นนะฮะพอเสร็จบ้านผีเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยไปดูพวก merchandise กับของกินกันต่อนะฮะ ไป โอเค ตอนนี้เราเข้ามาดูของ merchandise นะฮะ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ Halloween Horror Night ของ singapore เนี่ยมี merchandise ของตัวเองนะฮะ อันนี้เป็นเข็มกลัดนะครับ มีลายเซตแบบนี้ นี่ แล้วก็มี แบบนี้ นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหมวก สามแบบนะครับ นี่สามลาย แล้วก็จะมีหมวกที่เป็นลายของเขาเองนี่ อันนี้เท่นะ ดูดีเลย แล้วก็จะมี ถุงผ้านะฮะ แล้วก็มีเสื้อยืดนะครับ เสื้อยืดเนี้ยก็จะมี ลายแบบนี้ด้วย นะฮะ ก็จะมี ชุดสูทสีแดงนะครับ น่าจะมาจากของ Weekend นะฮะ อันนี้ ฝั่งนี้ฮะ ก็จะมีเสื้อยืดลายนี้นะฮะ อันนี้บอกว่าเสื้อยืดจะเรืองแสงด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีพวกสายคล้องบัตรนะครับ จะเป็นลายนี้ นะฮะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นลายนี้ นี่ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นลายนี้ นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ด้วยนะฮะ ก็อันนี้ก็จะเป็นผ้านะครับ ผ้าลายนี้ ก็คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ Merchandise Exclusive ของ Halloween Horror Night สิบเอ็ด ของ singapore รอบนี้นะฮะ โอเค อันนี้เราแวะมาดู Merchandise กันนะฮะ รอบนี้มีพวงกุญแจมาเพิ่มด้วยนะครับ นี่ แล้วก็มีตุ๊กตาหมี แล้วก็มี ตัวนี้ มินเนี่ยนที่เป็นแฟรงเกนสไตน์ด้วยหนึ่งตัวนะฮะ นี่น่ารักจริงว่ะ น่ารักมาก อันนี้แปลกนิดนึงนะ มันเป็นถังป๊อปคอร์นที่เหมือนเห็นจากของสาขาเบจิงอะเออแต่มีที่นี่ด้วยว่ะ น่าสนใจ แล้วมีเยอะมากด้วยนะ ดูดิ ไม่ได้มีแค่แบบนี้ละ มีเป็นแบบนี้ด้วยนะฮะ นี่ นี่เราเจอน้องคนนี้ฮะ ถังป๊อปคอร์นมินเนี่ยนที่เป็นแฟรงเกนสไตน์นะฮะ ไม่มีด้วยเหรอวะเนี่ย
ก็รอบนี้นะครับผมมาเที่ยวแบบเป็นนักท่องเที่ยวปกตินะฮะก็เลยจะไม่สามารถที่จะถ่ายทั้งภาพนิ่งหรือวิดีโอของภายในบ้านผีได้เลยนะครับ พูดถึง Express นะครับหลักๆเนี่ยก็จะมีด้วยกันสองแบบครับแบบที่หนึ่งเนี่ยคือแบบรวมเครื่องเล่นครับผมก็คือเราเนี่ยสามารถเข้าช่อง Express Line ของทั้งบ้านผีสิงนะฮะแล้วก็เครื่องเล่นปกติได้ครับและแบบที่สองครับก็คือแบบเฉพาะบ้านผีอย่างเดียวครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมแนะนำแบบนี้มากกว่านะฮะเพราะว่าช่วงกลางคืนเนี่ยคนเล่นเครื่องธรรมดาไม่ค่อยเยอะครับผมบางเครื่องเนี่ยรอแค่ห้านาทีก็ได้เล่นแล้วนะฮะ
ก็ตอนนี้เราก็ยังรอคิวอยู่นะครับ คือต้องบอกว่าเราอะซื้อ Express มานะ แต่ว่า Express ก็ยังต้องรอคิวอยู่ดีนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่จะมาแล้วถามว่าควรซื้อ Express ไหม ซื้อไปซื้อไปเถอะครับ
ซื้อเถอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ตอนทางเข้า Express วันนี้หมดนะคะ หมดหมดเลยทั้งแบบรวมเครื่องเล่นกับไม่รวมเครื่องเล่น
ใช่ เกลี้ยง เพราะฉะนั้นซื้อครับ เหตุผลที่บอกให้ซื้อเพราะว่าเชื่อเถอะว่าเราสู้กับคนประเทศเขาที่ซื้อตั๋วกันรายปีแล้วมาได้บ่อยๆไม่ได้หรอกเราไม่ได้มาได้บ่อยๆนะฮะ เพราะฉะนั้นนานๆทีมาทีก็ซื้อซะนะฮะ จะได้แบบว่าไม่ต้องสงสัยกันว่าซื้อควรซื้อไม่ควรซื้อซื้อไปเถอะจบๆ
บ้านนี้นะครับจะเหมือนเราเนี่ยได้เดินทางไปยังนรกขุมต่างๆครับผมเพื่อไปรับคำตัดสินของคิงยามาฮะ
บ้านแรกสนุกมาก มันคือการพาเราไปลองตกนรกเนี่ยแหละ ข้างในจะจำลองฉากเป็นนรกแบบนรกจริงๆเลย แล้วก็นักแสดง costume แต่งตัว ดีมากๆ แล้วก็จังหวะตกใจให้เยอะ
แค่เยอะมากที
มากๆ ชอบสุดยอด เดี๋ยวลองขึ้น insert เท่าที่เขาจะแบบมีภาพให้ดู เป็นอารมณ์ประมาณนั้น มีแบบมีต้นงิ้ว มีข้ามสะพานอะไรประมาณนี้ อ่า ดี เยี่ยม ชอบ ไปต่อ
บ้านนี้ครับเราจะได้เข้าไปในป่าที่ถูกเจ้าพายพายเออร์เสกให้ตัวละครจากเทพนิยายของกริมต่างๆเนี่ยกลายเป็นปีศาจครับผม
ออกมาแล้วนะฮะก็บ้านเมื่อกี้มันจะเป็นอารมณ์เหมือนกับเอานิทานของกริมพวก Snow White Cinderella อะไรพวกเนี้ยมาทำเป็นบ้านผีสิงอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะอันนี้ก็ดีเหมือนกัน jump scare หนักหน่วงสนุกดี
ก็มันจะแบบค่อนข้างใกล้ชิดหน่อย มันจะมีพวกเถาวัลย์หรืออะไรอย่างเงี้ยให้มันมาโดนตัว
อ่าใช่ทางเดินค่อนข้างแคบ
เอ
นะก็เขาก็เลยจะค่อนข้างแบบว่ามาแห่ใส่เราได้ใกล้หน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะประมาณนั้นประมาณนั้นไปต่อไปต่อ
อ
บ้านนี้นะครับเราจะได้เข้าไปในบ้านของครอบครัวหนึ่งครับที่เขาเนี่ยหลอกคนเข้ามาทำพิธีบางอย่างครับผมเพื่อที่จะชุบชีวิตบรรพบุรุษของเขาเนี่ยให้กลับมาฮะ
เมื่อกี้เราออกจากบ้านที่สาม
สาม
อ่าบ้านนี้เนี่ยมันคือ feel ผีจีนเลยซึ่งอันนี้น่าจะอินกับคนไทยเราๆเนี่ยมากหน่อยเรื่อง decorate คือสวยมากๆนี่แบบรู้สึกว่าแบบมันดูจริงดีอะผีหลายๆตัวเนี่ย makeup ดีน่ากลัวดีนะฮะชอบชอบเลยอันนี้ jump scare เนี่ยน่าจะโหดไม่เท่าหลังก่อนหน้านี้แต่ว่ามาเรื่อยๆ
สำหรับบ้านนี้นะครับเราจะได้เข้าไปในไนท์คลับของ The Weeknd ฮะและพอเราเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะได้รู้ว่ามันไม่ใช่ไนท์คลับธรรมดาธรรมดาอย่างที่เราคิดฮะ
โอเคครับเมื่อกี้ออกจากบ้านหลังที่สี่มาแล้วนะฮะบ้านนี้เนี่ยมันชื่อว่า The Weeknd นะครับซึ่งบ้านนี้เนี่ยเอาเพลงที่ดังมากๆเพลงหนึ่งนะฮะชื่อว่าเพลง Blinding Light ของ The Weeknd นะครับเอามาทำเป็นบ้านผีสิงนะฮะซึ่งเพลงนี้เนี่ยมีเอาไปใช้ในเรื่อง Miss Marvel ด้วยคือ story ในเรื่องอารมณ์ประมาณว่าข้างในเนี่ยมันจะ feel เหมือนกับทั้งผับทั้งโรงพยาบาลศัลยกรรมแบบผีๆอะไรประมาณนี้นะฮะ
บ้านนี้นะครับไม่ต้องพูดเยอะเลยฮะเราจะได้หลุดเข้าไปในเหตุการณ์สำคัญสำคัญต่างๆของเรื่อง All of Us Are Dead ครับ
เดี๋ยวก่อนกินเดี๋ยวเล่าก่อนว่าเมื่อกี้ที่เล่นบ้าน อ่า All of Us Are Dead เนี่ยเอาง่ายๆเลยมันคือเหมือนเราไปอยู่ในซีรีส์เลยทุกอย่างจะทำในบ้านเนี่ยยกมาจากในซีรีส์เลยคือใครที่ดูมาแล้วแล้วอินเนี่ยก็คือแบบฟินแน่นอนนะฮะออกแบบได้ดีมากๆแล้วก็ตัวซอมบี้เองเนี่ยเข้ามาแห่เราได้ชิดมากๆแบบใกล้มากๆเดินเดินอยู่เนี่ยคือตกใจหลายดอกอ่ะเออถือว่าโอเคเลยนะโอเคเลยนี่คือชอบแล้วก็ประทับใจมากๆถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ถือว่าเหมาะการเป็นไฮไลท์ของปีนี้
ส่วนใครที่อยากดู spoil ของบ้านผีแบบเต็มๆนะฮะผมแนะนำให้ลองไปดูช่องของคุณเดนจิกิครับผมแต่ผมแนะนำว่าลองมาเล่นเองเนี่ยสนุกกว่าเยอะเลยฮะ
อ่าโอเคมาดูของกินกันบ้างเมื่อกี้ที่สั่งมานะก็จะมีตัวนี้ ตัว หูเลือดตัวนี้ อันนี้จะมีความเปรี้ยวๆหน่อยเป็นน้ำเปรี้ยวๆอันนี้น่าจะเป็นน้ำผลไม้แหละเป็นน้ำเปรี้ยวๆสีแดงๆก็น่าจะเป็นสตรอเบอรี่ผสมกับอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์นะฮะอันนี้ก็โอเคดี อีกอันที่สั่งมานะครับมันเป็นตัว ราสเบอร์รี่ทาร์ตนะฮะ ก็เดี๋ยวลองชิมดู อันนี้อร่อยอร่อยราสเบอร์รี่ทาร์ตอร่อยโอเคโอเคอันนี้โอเค สำหรับอ่ามื้อหลักที่เราเลือกมากินนะครับมันจะเป็นชุดอ่า Bloody Burger Combo นะฮะมันก็จะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อ กับเบคอนไก่งวงแล้วก็มีตัวมันทอดมาด้วยนะครับเดี๋ยวลองชิมมันทอดดูก่อนนะ ก็คือ hash brown hash brown ปกตินี่แหละคือ hash brown ปกติเลย อ่ะเดี๋ยวต่อไปลองเบอร์เกอร์แต่เบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่มากจริงเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่มาก ข้างบนก็จะมีโรยๆแบบเหมือนข้าวพองนิดหน่อย นี่ รสชาติถือว่าโอเคนะอร่อยอร่อยดีเลยมีทั้งกลิ่นไก่งวงแล้วก็กลิ่นของตัวชิ้นเนื้อ แล้วก็มันได้ความแบบ มีความ smoke หน่อยๆจากตัวข้าวพองที่โรยด้านหน้าด้วย นะฮะแต่ชิ้นมันใหญ่มากมันกินค่อนข้างลำบากนิดนึงนะ ถือว่าโอเคถือว่าโอเค Horror Night วันนี้นะฮะเล่นครบทุกเครื่องแล้ว แล้วก็ scare zone ทุกโซน นะฮะก็เดี๋ยวเราจะกลับแล้วต้องบอกว่าใครชอบบ้านผีสิง อันนี้ก็ตอบโจทย์มากๆพวกบ้านผีสิงคือดีมากๆสนุกมากๆนะ สนุกดี recommend นะฮะก็ไม่มีอะไรละเหนื่อย <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย